อุ้ย
เอ้าระวัง อืม good good
ขึ้นเหรอ
เออ นั่นน่ะ โอเค <laughs> ระวัง เริ่มเก่งแล้วน่ะ
ฮะ
เริ่มเก่งเยอะแล้วน่ะ
ใคร
อยู่ไง
ผมเหรอ
yes
ผมไม่ผมเหรอ
อืม
ผมไม่เก่ง
ไม่ ปกติยูไม่ค่อยเตะกับกระสอบทรายน่ะ มีช่วงหลังๆนี่น่ะ
คืออะไร
ไม่ ปกติยูจะไม่ค่อยซ้อมกับกระสอบทราย ยูจะซ้อมกับคนน่ะ
อ่าใช่ใช่
ก่อนหน้านี้น่ะ
นี่ก็วิธีเขานะเขาบอกว่า เอานี้ไว้
ให้ยกสูงกว่า
เนี่ยอย่าให้ยกสูงนะ
อ่ะ โอ้ระวัง โอ้ระวัง โอ้ยเล่น
พักก่อน
พักน่ะ